สีลัพพตสูตร ว่าด้วยผลแห่งศีลพจน์ ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสถามท่านพระอานนท์ผู้นั่งณที่ควรส่วนหนึ่ง ว่า อานนท์ศีลพรต ชีวิตพรหมจรรย์ ที่มีสาระโดยความปรากฏ มีผลทั้งหมดหรือ ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ข้อนี้จะพยากรณ์โดยส่วนเดียวไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถ้าเช่นนั้นจงจำแนกไป ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า บุคคลประพฤติศีลพรตชีวิตพรหมจรรย์ ที่มีสาระ โดยความปรากฏอันใด อกุศลธรรมเจริญ กุศลธรรมเสื่อม ศีลพรต ชีวิตพรหมจรรย์ที่มีสาระโดยความปรากฏเช่นนั้น ไม่มีผล ส่วนว่าบุคคลประพฤติศีลพจน์ชีวิตพรหมจรรย์ ที่มีสาระโดยความปรากฏอันใด อกุศลธรรมเสื่อม กุศลธรรมเจริญ ศีลพรตชีวิตพรหมจรรย์ ที่มีสาระโดยความปรากฏเช่นนั้น มีผลพระพุทธเจ้าข้า ท่านพระอานนท์กราบทูลเรื่องนี้แล้ว พระศาสดาทรงพอพระทัย ลำดับนั้นท่านพระอานนท์คิดว่า พระศาสดาทรงพอพระทัยเรา จึงลุกจากที่นั่งถวายบังคม ทำประทักษิณแล้วออกไป ครั้นท่านพระอานนท์ออกไปไม่นาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อานนท์ยังเป็นพระเสขะ แต่ผู้เสมอกับอานนท์ทางปัญญามิใช่หาได้ง่าย สีลัพพตสูตรที่8จบ คันธสูตร ว่าด้วยกลิ่นของหอม3อย่าง ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลถามเนื้อความนี้ กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กลิ่นของคันธชาติสามอย่างนี้ ลอยไปตามลมเท่านั้น ลอยไปทวนลมไม่ได้ กลิ่นของคันธชาติสามอย่างอะไรบ้าง คือกลิ่นที่เกิดจากรากหนึ่ง กลิ่นที่เกิดจากแก่นหนึ่ง กลิ่นที่เกิดจากดอกหนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กลิ่นของคันธชาติสามอย่างนี้แล ลอยไปตามลมเท่านั้น ลอยไปทวนลมไม่ได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีหรือไม่ที่กลิ่นของคันธชาติบางอย่าง ที่ลอยไปตามลมก็ได้ ลอยไปทวนลมก็ได้ ลอยไปตามลมและทวนลมก็ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า อานนท์มีอยู่ กลิ่นของคันธชาติที่ลอยไปตามลมก็ได้ ลอยไปทวนลมก็ได้ ลอยไปตามลมและทวนลมก็ได้ พระอานนท์กราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กลิ่นของคันธชาติอย่างไหน ที่ลอยไปตามลมก็ได้ ลอยไปทวนลมก็ได้ ลอยไปตามลมและทวนลมก็ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า อานนท์สตรีหรือบุรุษในบ้าน หรือในตำบลใดในโลกนี้ ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะ ถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม มีใจปราศจากความตระหนี่ อันเป็นความมัวหมอง มีจาคะที่ปล่อยแล้ว มีมือที่ล้างแล้ว ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการให้ และการแบ่งปัน อยู่ครองเรือน สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ในทิศทั้งหลาย ย่อมกล่าวสรรเสริญเขาว่า สตรีหรือบุรุษในบ้าน หรือตำบลโน้น ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะ ถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม มีใจปราศจากความตระหนี่ อันเป็นความมัวหมอง มีจาคะที่ปล่อยแล้ว มีมือที่ล้างแล้ว ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน ดังนี้ แม้เทวดาทั้งหลายก็กล่าวสรรเสริญเขาว่า สตรีหรือบุรุษในบ้าน หรือตำบลชื่อโน้น ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะ ถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม มีใจปราศจากความตระหนี่ อันเป็นความมัวหมอง มีจาคะที่ปล่อยแล้ว มีมือที่ล้างแล้ว ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการให้ และการแบ่งปัน ดังนี้ อานนท์ กลิ่นของคันธชาตินี้แล ลอยไปตามลมก็ได้ ลอยไปทวนลมก็ได้ ลอยไปตามลมและทวนลมก็ได้ กลิ่นดอกไม้ลอยไปทวนลมไม่ได้ กลิ่นจันทร์ กฤษณา หรือกะรำพักก็ลอยไปทวนลมไม่ได้ ส่วนกลิ่นสัตตบุรุษลอยไปทวนลมได้ สัปปบุรุษย่อมขจรไปทั่วทุกทิศ คันธสูตรที่ 9 จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 20 อังคุตตรนิกาย ติกานิบาต ข้อที่ 518 ถึง 519 หน้าที่ 343 ถึง 345